ทำอย่างนี้นะ ยามใดที่คับขัน ชีวิตตกอับ เทวดาจะเปิดทางให้ ขอสิ่งใดก็สมปรารถนา ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีขอพรจากเทวดาประจำตัวที่ถูกต้องกันนะครับ ซึ่งต้องขอบอกว่าวิธีนี้จะได้บุญกันทั้งสองฝ่ายเลย สำหรับหลักการขอพรจากเทวดาประจำตัวให้ได้ผล และถูกต้องเป็นบุญกันทั้งสองฝ่ายนั้น เมื่อทำการเชื่อมบุญแล้วทำให้กระแสบุญผูกพันกัน มีการเชื่อมโยงกันแล้ว ในเวลาที่เราจะขอพรท่าน หรือขอความช่วยเหลือจากท่านนั้น ตัวเราต้องไม่ลืมว่า อย่างไรก็ตาม ท่านก็เป็นเทวดา ท่านมีภพที่สูงกว่าเรา ที่เราต้องไปสักการะบูชา และทำความเคารพ ขอโมทนาคุณความดีของตัวท่าน ให้ช่วยเหลือคุ้มครอง และดลใจให้เรานั้น ไม่เดินทางผิด และทำดีต่อไป ไม่ใช่การไปร้องขอ ให้ท่านช่วยด้วยการติดสินบน โดยการเอาของไปเซ่นไหว้ หรือล่อใจท่าน หลวงปู่โตเคยบอกไว้ว่า ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะไปเที่ยวขอบารมีจากหลวงพ่อองค์ใด เจ้าเองก็ต้องมีทุนเป็นของตน คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน และเมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีของผู้อื่นมาช่วย มิฉะนั้นแล้ว เจ้าจะเอาตัวไม่รอดนะ เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมเขามาจนล้นตัวเอง เมื่อทำบุญกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลย แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเจ้าเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดก็คิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่ได้ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย แล้วจะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า จงอย่าลืมว่า เทวดานั้น ท่านก็เป็นภพภูมิที่ยังมีกิเลส คือยังไม่ใช่พระอรหันต์ที่ดับทุกข์แล้ว หรือเข้าสู่พระนิพพานแล้ว การไปสร้างกิเลสให้ท่านนั้น ก็นับได้ว่า ได้สร้างบาปอย่างหนึ่ง ให้กลายเป็นว่าท่านจะไปสร้างกรรมร่วมกับเราแทน ซึ่งแน่นอนว่าเราเทวดาที่ต้องการทำความดี คงไม่ปรารถนาเช่นนั้น และสิ่งที่สำคัญคือ หากเราเป็นคนหนึ่งที่ไปชักชวนให้ท่านเกิดกิเลส ให้ท่านร่วมก่อกรรมไม่ดี เพราะเราเอาสิ่งของไปล่อ ไปติดสินบนท่าน เราก็จะต้องพลอยรับผลกรรมไม่ดีไปด้วย ขอจงคิดใหม่กันนะว่า ที่ท่านมาช่วยให้พรและให้ความเมตตานั้น ท่านไม่ได้หวังเครื่องเซ่นไหว้ใดๆเลย ท่านได้ช่วยเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นเดียวกับการที่เราบริสุทธิ์ใจไปขอท่าน จะทำให้ท่านได้สร้างบุญเพิ่ม การขอพรนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และขอได้ทุกโอกาส ขอได้กับเทวดาทุกองค์ เพราะอย่าลืมว่าไม่มีเทวดาองค์ไหน มาคอยอยู่ประจำดูแลเราตัวต่อตัวแน่นอน เมื่อเรายังอยู่ในศีล มีบุญกุศลติดตัวแล้ว มีความตั้งมั่นและศรัทธาในความดี รับรองได้ว่าความสำเร็จจะบังเกิดกับตัวเราแน่นอน และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในขณะที่กำลังขอพรอยู่นั้น หรือขอความช่วยเหลืออยู่นั้น สิ่งที่ขอก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีด้วย หากจุดประสงค์ในการขอไม่บริสุทธิ์ จิตก็จะไม่สะอาด ไม่อาจก่อพลังงานที่ดี ขออะไรไปก็ไม่ได้ผล ไม่เกิดอะไรขึ้น และท่านเทวดาก็คงไม่อำนวยผลให้เกิด เพราะถ้าท่านทำอย่างนั้น ก็เท่ากับว่าท่านได้ทำบาป แล้วของที่ไม่ดีอย่างกรรมชั่ว และบาปนั้นไม่มีใครเขาอยากได้กันหรอกนะ เมื่อจุดประสงค์ดี จิตใจสะอาด และสิ่งที่ขอกำลังจะเป็นผล ให้ลองสังเกตดูว่า ช่วงเวลาที่จิตใจสะอาด จะมีความกล้าแข็งทางจิตขึ้นด้วย จะมีความรู้สึกโล่งโปร่ง สบาย อาจมีอาการขนลุก หรือน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หรือมีแสงวาบขึ้นมาในจิตใจ นั่นแสดงว่า เทวดาท่านรับรู้แล้ว ในสิ่งที่เราต้องการ และท่านจะช่วยอำนวยพรให้ ส่วนเรื่องจะประสบผลสำเร็จ ดังที่ตั้งใจหวังหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมลิขิต ตามหลักของกฎแห่งกรรมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการบูชาด้วยอามิสบูชา หรือด้วยสิ่งของต่างๆนั้น คงไม่จำเป็นอะไร สำหรับเทวดาประจำตัว เพราะโดยทั่วไปแล้ว เทวดาทั้งหลายนั้น ท่านมีกายทิพย์ ซึ่งสิ่งที่ท่านใช้ในประจำวัน ล้วนเป็นของทิพย์ทั้งสิ้น ท่านเพียงปรารถนาบุญกุศลเท่านั้น เพราะบุญกุศลนั้นได้ชื่อว่าเป็นสิ่งสุดยอดของทิพย์ทั้งปวง ดังนั้นการบูชาด้วยของนั้น ท่านใดที่อยากจะทำก็ทำได้ ก็ไม่ได้ผิดแต่ประการใด ถือเป็นการแสดงความเคารพ ขอเพียงเราบูชาท่านด้วยน้ำเปล่าที่สะอาด และดอกไม้ เครื่องหอม สามอย่างนี้ก็พอจะได้ ไม่สิ้นเปลืองอะไรมากนัก คือต้องขอบอกว่า สิ่งสำคัญที่เทวดามองนั้น เขามองที่เจตนาของเรา ไม่ได้ดูที่สิ่งของเหล่านั้น ที่ต้องมีราคาค่างวด หรือของต้องแพงอะไร ขอให้เราหมั่นบูชาท่านด้วยการปฏิบัติบูชา การทำกรรมดี อุทิศบุญไปให้ท่าน ทุกครั้งที่เราได้สร้างบุญ เท่านี้ท่านจะรักและเมตตาเรายิ่งขึ้นแน่นอน คำกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ฉบับสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ให้ว่าตามดังนี้ สิบนิ้วของข้าพเจ้า ขอกราบไหว้พระพุทธองค์ พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้ทำในวันนี้ มีการบริจาคทาน รักษาศีล การเจริญภาวนา ขออุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้ทุกดวงจิตทุกวิญญาณ ทั่วทั้งยี่สิบพรหมโลก หกชั้นเทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก อบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และในหมื่นโลกธาตุ กับอีกแสนจักรวาลพิภพ ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณ อรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตร และศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ดวงจิตและวิญญาณ จงโมทนาในส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า พึงได้ณการบัดเดี๋ยวนี้เถิด สาธุ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ